Shake Shack สาขาแรกในประเทศไทยวันนี้เราจะมากินทุกเมนูเลย เนื้ออร่อยอ่ะ
นะอันนี้เนื้ออร่อย
เนื้อรู้ว่าเนื้อเนื้อดีอะครับ เขาบอกข้างนอกจะกรอบแต่ข้างในจะนุ่มครับข้างนอกจะกรอบแต่ข้างในจะนุ่ม
นี่แขนฉัน
อ๋อเอาคุณแม่กินก่อน สวัสดีครับชาวเกษตรสำราญครับวันนี้ผมพาคุณแม่นะครับมาอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าจะพาคุณแม่มาต่อแถวแบบวัยรุ่นคุณแม่พร้อมไหมฮะที่จะต่อแถวสองชั่วโมง
อ๋อพร้อมมากเกษียณวัยใสแบบเราต้องพร้อมทุกวัน
คือร้านนี้เขากำลังฮิตมากครับ Shake Shack สาขาแรกในประเทศไทยวันนี้เราจะมากินทุกเมนูเลยคือร้าน Shake Shack เนี่ยเขาเปิดสาขาแรกในประเทศไทยคุณแม่แต่เขาเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากในอเมริกาพอมาเปิดที่เนี่ยคนต่อแถวเยอะมากมีช่วงหนึ่งที่เราเปิดโซเชียลไปแล้วจะแบบมีแต่คนแบบโพสต์รูปถ่ายรูปว่าแบบเขามาต่อแถวอะไรก็คือร้านนี้นี่เองนี่ยังไม่เที่ยงเลยนะครับนี่มันสิบเอ็ดโมงนิดๆใช่ป่ะสิบเอ็ดโมงนิดๆเองดูข้างหลัง
อืม เออ
ห้างเปิดนะเนี่ย
ห้างเพิ่งเปิดเมื่อกี้เรามายังโล่งอยู่เลยนี่หันไปแป๊บเดียวเนี่ยเขาเต็มเลย โอ้
ให้ฉันยืนสองชั่วโมงเนี่ยนะ
ได้เอาเรากินทุกเมนูป่ะวันนี้
กินทุกเมนูเลย
ที่เราจะกินทุกกันทุกเมนูครับ
ต้องกินให้คุ้มอ่ะสองชั่วโมง
กินให้คุ้มต่อของ กินให้คุ้มต่อแถวป่ะ เขาจะมีเมนูมาให้ก่อนครับว่ามีอะไรบ้างอ่ะคุณแม่ดู
นี่
มิลค์เชคข้าวเหนียวเจลลี่ใบเตยเฮ้ยอันนี้น่ากิน
อ่ะอันนี้ขอลองอันนี้ก่อนเลย
ฮะ
อากาศร้อน เบอร์เกอร์โตสั่งเราสั่งน้ำดื่ม
เบอร์เกอร์เขาแม่กินเบอร์เกอร์อะไรบ้างครับหรือว่าสั่งมาทุกอย่างเลยชิมมันนิด
กิน สั่งทุกอย่างไหนๆมาแล้วเสียเวลายืนเนาะเผื่อ
ๆอ่า
เอฟ ซี แม่เข้ามาทานเขาจะได้รู้ว่าต้องสั่งอะไร
อ๋อแล้ว เอฟ ซี คุณแม่มาต้องเขาจะสั่งตามคุณแม่ด้วย
อ้าวเผื่อไงเรา
วัยเกษียณไงบางทีเมนูเยอะแล้วเลือกไม่ถูกแล้วจะกินอะไร
เกษียณวัยใสต้องพัฒนาสมองนิดนึงอะ
ฮะ
ต้องพัฒนา
เราก็เลยเราก็เลยสั่งมา
เราสั่งทุกอย่าง
แล้วเราก็จะบอกว่าอันไหนที่ควรกิน
แล้วเราก็จะบอกว่าอันไหนที่อร่อยอันไหนที่ อย่างเราต้องทานแต่เราว่าทานทุกอย่างอะ
อ่า
เพราะเราชอบ
สรุปก็คือให้มาก็คือให้กินทุกอย่าง เราจะต่อแถวมาสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมอธิบายไม่ได้จริงกับเกี่ยวกับปริมาณที่เราสั่งมานะครับ
ก็เบาๆ
ฮะเบาๆสั่งมาสิบอย่างครับยังไม่รวมขนมหวานนะครับซึ่งอันเนี้ย
สิบอย่าง
ไฮไลท์เลยอันนี้อยากอยากกินก่อนมากแต่มันต้องมันควรต้องกินอาหารก่อนใช่ไหมครับ
ลองกินอันนี้ก่อนได้
อันนี้อร่อยมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เขาไม่ถือแล้วอยากจะกินของหวานของคาว
คืออันเนี้ย
เรียกน้ำย่อยก่อนเรียกน้ำย่อย
เขา เขาบอกว่า Shake Shack เนี่ยไปแบบไม่ว่าคุณจะกิน Shake Shack เคยกินมาแล้วที่เมืองนอกอะไรเงี้ยแต่คุณก็ต้องมาที่เมืองไทยเพราะทำไมเพราะว่าที่นี่เขาจะมี City Shake ของเขาเองก็คือเมนูของประเทศไทยเนี่ย City Shake ของเราเรียกว่ามิลค์เชค
มิลค์เชคข้าวเหนียวใบเตยเจลลี่ใบเตย
อืม เหมือนกิน ขนมที่มันมันอยู่ใน
ตะโก้ตะโก้ตะโก้ก็มีกะทิอยู่ข้างบนอ่า
มันจะมีกะทินิดนึงอ่า คล้ายๆอย่างนั้นแต่มันจะแบบเป็นมิลเชคอยู่ข้างบนอร่อยมากอันนี้อันนี้คุณต้องมาลองอ่ะเรามาเริ่มเบอร์เกอร์ดีกว่าครับเราเริ่มกันที่อันแรกนะครับคุณแม่เป็น signature ของที่นี่ครับก็คือ Shack Burger นั่นเองเป็นเนื้อแองกัสแท้แบบนุ่มเลยเขาบอกข้างนอกจะกรอบแต่ข้างในจะนุ่มครับ ข้างนอกจะกรอบแต่ข้างในจะนุ่ม
นี่แขนฉัน
อ๋ออ่ะคุณแม่กินก่อน
ด้วยความหิว
อืม
อันนี้อร่อย
อืมเนื้ออร่อย
นะอันนี้เนื้ออร่อยเนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ
เนื้อรู้ว่าเนื้อเนื้อดีอะครับ
อืม
เนื้อมันมี
มันมันมี
มันมีมันมีมีกลิ่นของแองกัสอยู่รู้รู้เลยว่าเป็นเนื้อดี
เอ่อ มันจะแบบ ชุ่มๆอ่ะมันจุยซี่อ่ะข้างในอ่ะ
เมนูต่อไปที่เราจะลองนะครับก็คือ Smoke Shack ครับคุณแม่
อืม
มันจะมีเบคอนด้วยเห็นไหมครับเขาบอกว่าจะเป็นเนื้อนุ่มเหมือนกันแต่เขาจะมีเบคอนอยู่ข้างในแล้วก็มีชีสอยู่ข้างในครับอ่ะคุณแม่ก่อน
อืม ต้องไปผ่าปากให้ใหญ่กว่านี้อีกใหญ่เลยอะปาก
ได้กินได้ เพราะจุ่มจะไม่เห็นโดนเบคอนเลยคุณแม่นี่เบคอนเห็นไหม อ๋อ
กลิ่นเบคอนกลิ่นพริกหวาน
ใช่
แอบเผ็ดนิด
อันนี้มันมีรสชาติของที่คุณแม่บอกเลยมันมีเบคอน อันนี้อร่อยแต่มันจะมีกลิ่นตามชื่อเลยครับ
ๆกลิ่นลมควันสโมก
smoke เค็มๆไม่ไหม้นิดนึง
อ่า
ถ้าคนชอบกินเค็มนะอันนี้คุณน่าชอบ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันมันจะเค็มนิดนึงมันจะเค็มกว่าปกติถ้าส่วนตัวแล้วผมผมชอบ Shack Burger อันแรกเลย original เขาเลยที่แบบเป็น signature เขาผมชอบอันนั้นแต่อันนี้ก็จะแบบเหมือนกับ smoke อ่ะมันก็จะแบบมีกลิ่นไม่ไหม้เกรียมๆหน่อย ไปกันต่อนะครับอันนี้เขาเรียกว่า Shack Stack Stack ก็คือการวางมันเรียงๆกันนะมีเนื้อใช่ไหมแล้วตรงกลางเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น เห็ด portobello ซึ่งคำมันใหญ่มากเลยอ่ะคุณแม่กัดไหวไหม
เอ่อ
กินได้กินไหวไหม
วัยเกษียณอย่างเรา
โอ้นี่เป็นเห็ดเป็นเห็ดจริงด้วยอ่ะ
จะเป็นเห็ดเป็นเห็ดอืม
นี่นี่นี่
นี่เห็ด มาเป็นแผ่นไม่ใช่มาแต่วิญญาณ มันคำใหญ่มากอ่ะ ไม่รู้จะงับตรงไหนก่อนเลย
เขาเป็นคนปากเล็กด้วยเนี่ย
เห็นไหม
อันนี้อร่อยนะมันเหมือนกับเห็ดผสมกับ hash brown อ่ะนึกออกปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า เนื้ออร่อยมาก
เออ
เนื้ออร่อยมากแต่คุณต้องมีพลังในการกินนิดนึงนะเดี๋ยวคุณต้องคนปากกว้างนิดนึงคุณจะกินง่ายเพราะมัน เนี่ย
แบบนี้วัยรุ่นน่าชอบ
เออวัยรุ่นน่าชอบกินไปเลอะไปช่วยกันเช็ดไปตัดผ้ามาพอเราพาวัยเกษียณมากินก็คือ อ่ะเธอนี่
เออต้องค่อยๆป้อนกัน
ค่อยๆป้อนค่อยๆป้อน
เดี๋ยวกินมากเดี๋ยวสะอึก
<laughs> เมนูถัดไปครับอันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์อันนี้เรากลับมาที่ basic ที่สุดละโอ้อันนี้ง่ายเลยดูอันนี้คือแค่ ขนมปังแล้วก็เนื้ออย่างเดียวเลยง่ายๆครับ
แล้วบางคนไม่กินผัก
ลองมา เออพูดง่ายสำหรับคนไม่กินผัก
ง่ายสุด
อันนี้กินง่ายสุดสำหรับคนที่วัยเกษียณที่อาจจะแบบควบคุมน้ำหนักด้วยก็อยากกินแล้วกินได้แต่ผมก็แนะนำว่า
กินครึ่งเดียว
ทีนี้ อาจจะกินขนมปังแค่ชิ้นเดียวเอานี้วางไว้แล้วกินอย่างนี้แทน
อ่า ถูก
นี่ enjoy กับลูกด้วยกินกินขนมปังแค่ครึ่งเดียวพอกินชิ้นนี้หมดก็เดินไปจ่ายชิ้นหนึ่งแล้วก็กินอย่างนี้แหละ
ไม่ต่างกันอยู่ดี
เมนูต่อไปครับสำหรับคนที่ไม่กินเนื้ออันนี้คือไก่ครับ
อื
Chicken Shack นั่นเอง
ม อันนี้แม่เอาอย่างนี้ขออนุญาตเพราะว่า ชิ้นมันใหญ่
เอาตัวลองกินไก่ให้ อืมอืมไก่อร่อยมันเป็นซอสเหมือนโคสลออ่ะคุณแม่มันเหมือนกับไอ้ไอ้นม
อืมอืมอืม ไม่ฝรั่ง
น้ำน้ำน้ำสลัดอะครับ ไก่เขามีอีกหนึ่งเมนูนะครับชื่อว่า Hot Chicken ครับจะเป็นไก่ที่แบบมีรสชาติแบบเผ็ดขึ้นมานิดนึงอ๋อเนี่ยไก่ไก่จะแบบรู้เลยว่าไก่มัน
เหมือนไปทอด
อ่า
เอาไก่ไปทอดก่อน
ใช่มันคือไก่ทอดไก่ทอดแบบมีมีพริกพริกครับ
ไม่รู้อ่าไก่
กินไหมกินแต่ไก่ก็ได้ครับ
อันเนี้ยคนไทยจะชอบเพราะว่ามันมีเผ็ดเผ็ด
จัด
ไม่เลี่ยน
ตาเริ่มลอยละ ตอนนี้นะครับมาถึงเมนูเบอร์เกอร์ที่สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์คุณแม่บางคนแบบวัยเกษียณเขาก็ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์แล้วถูกไหมครับ
ใช่
เรามีเมนูชื่อว่า Shroom Burger ครับ Shroom Burger เนี่ยทำมาจากเห็ด Portobello ครับหน้าตาเหมือนเบอร์เกอร์เป๊ะๆเลยคือไม่บอกก็ไม่รู้อ่าเห็นไหมครับข้างในเนี่ยจะเป็นเห็ด จะเป็นอารมณ์คล้ายๆ hash brown แล้วก็เป็นมีเห็ดอยู่ข้างในขอโทษนะครับมันเนื่องจากมันเป็นชิ้นชิ้นที่แปดแล้วผมขออนุญาตนะครับ
อืมเนี่ย
เห็นไหมว่าจะเป็นเห็ดอยู่ข้างในเห็นไหมครับสำหรับคนที่กินวีแกนครับรสชาติเหมือนเบอร์เกอร์เลยแต่แค่เป็นเห็ดตอนนี้เรามาถึงเมนูที่เป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Shake Shack แล้วนะครับก็คือฮอทดอกนั่นเองนะครับอันนี้คือฮอทดอกธรรมดาอันนี้คือฮอทดอกแบบมีชีสครับคุณแม่เอาไหนครับ
อ๋อ
เอาแบบธรรมดาไหม
เอาเอาธรรมดา อืม อร่อย
อืม
เหมือนกินเนื้อเหมือนกินเนื้อวัวไม่ใช่แป้งอ่ะ
มันเป็นเมนูแบบเมนูที่ที่กินง่ายที่สุดแล้วอะของของของสไตล์นี้ผมรู้สึกมันมันให้รสชาติแบบเหมือนเหมือนอยู่ American diner อะเวลาเหมือนเวลาเราไป American diner คุณแม่นึกออกป่ะเวลาเราไปกิน
นะ รีบรีบทุกอย่าง
อ่าอเมริกาเขาจะให้เป็นเนี้ยเป็นฮอทดอกไปเลย feeling เป็นอย่างนั้นเลยคือรสชาติเนื้ออะไรจะเป็นอย่างนี้ใช่เลย เรามาถึงเฟรนช์ฟรายครับเขาบอกว่าเฟรนช์ฟรายที่นี่เด็ดมากต้องถามคุณแม่ว่าคุณแม่กินไปหลายชิ้นแล้ว
ชิ้นหนาหน่อย
แล้วเขาหั่นหั่นเป็นเป็นซี่
หั่นเป็น ที่หั่นให้มันสวยหั่นไม่มีอะไรหรอก
เป็นฝ่ายที่เนี่ยมีความหยักกว่าที่อื่น
เฟรนช์ฟรายที่นี่มีความอยากกว่าที่อื่นเขาบอก
ใช่รอยคัดเขาเคลมไว้ มันจะเป็นแบบอุ้มซอสที่ดีกว่า
โอ้ ยังไม่รู้เลยอุ้มได้เท่าไหร่แต่กินไปประมาณครึ่ง
มันแน่นกว่า
มันแน่นฮะ
ใช่ เนื้อมันแบบมัน
มันแน่นแล้วมันหนากว่า
ใช่ ครบหมดแล้วนะครับสำหรับการชิม สิบ เมนูของ Shake Shack วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากครับ
อิ่มไหมฮะ
โอ้อิ่มมากเลย
ไม่เคยกินเบอร์เกอร์เยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ใครที่อยากจะมากินเนี่ย ลองมาแวะมากินดู เพราะว่าคนที่ชอบเบอร์นี่คนชอบเบอร์เกอร์อ่ะไม่ควรพลาด คุณแม่ชอบเมนูไหนสุดครับ
ชอบเมนูแรกแองกัส
Shack Signature เลย ก็คือเป็นเนื้อแองกัส
อืม
ผมก็ชอบโตก็ชอบอันแรกเหมือนกัน มันเหมือนกับมันกลางๆที่สุด มันอร่อย อร่อยที่สุด ถ้าอยากกินเต็มที่มันก็จะมีแบบอ่า Shack Stack อะไรให้กินมากขึ้น แต่แค่เรารู้สึกว่า Signature เนี่ยกำลังอร่อยพอดี สิ่งที่แนะนำอย่างหนึ่งที่ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดนะจริงๆก็คือ
มิลเชคข้าวเหนียวเจลลี่ใบเตย
อันนี้อร่อย อันนี้เป็น chili shake ที่มีเฉพาะเมืองไทยเท่านั้นครับ เป็น Thailand Exclusive นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าคุณจะไปกิน Shake Shack บอกว่า เฮ้ย ฉันเคยกิน Shake Shack มาแล้วอะทั่วโลก ทั่วโลกก็ไม่มีอันนี้ครับ เพราะนี่เป็นของเมนูของเมืองไทย แนะนำให้มานะครับ ตอนห้างห้างเพิ่งเปิดได้ประมาณ สิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย เพราะว่าคนจะไม่งั้นคนจะเยอะมาก ตอนเที่ยงตอนเย็นเนี่ย คนจะแน่นมาก มาประมาณห้างเปิด ที่สำคัญครับ กินเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ เดินย่อยด้วยครับ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องพาไปเดินย่อย
เดินย่อยอย่างเดียวนะ ไม่ได้เดินช้อปปิ้งนะ
เดินย่อยแล้วก็ต้องมีของติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ย่อยหนักเลยครับนั่นน่ะ ถ้าใครเคยมากินแล้วนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าคุณชอบกินเมนูไหนเราจะได้รู้นะครับ ถ้าใครไม่มาลองไปแล้วไปแล้วถ่ายรูปมาคอมเมนต์ให้ดูด้วยนะครับ ผมพาคุณแม่ไปไปเช็คก่อนแล้วครับตอนนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ